Just breathe.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Focus ค่ะกับหลากหลายเรื่องราวนะคะที่เราได้ถ่ายทอดจากแขกรับเชิญที่มาร่วมพูดคุยในรายการและหลากหลายแวดวงค่ะ ในวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากแขกสำคัญท่านหนึ่งซึ่งเดินทางมาเยี่ยมเยียนในนครลอสแอนเจลิสนี้นะคะ ท่านเป็นอดีต DS อธิบดีของ DSI นะคะแล้วก็เป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะในปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นปลัดกระทรวงยุติธรรมวันนี้เราก็จะเชิญท่านให้มาพูดคุยกับเรานะคะในเนื่องในโอกาสที่ได้ มาเยี่ยมเยียนสถานี NATTV ในวันนี้ค่ะท่านพลตำรวจเอกชัชวาล สุขสมจิตค่ะสวัสดีค่ะท่านค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะที่ให้เกียรติสำหรับในวันนี้ค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ
ค่ะ หลังจากที่ท่านได้ดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงยุติธรรมนะคะขอเท้าความไปถึง เมื่อที่ยังเป็น อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะในเรื่องของตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ผมรับราชการในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่า ยาวนานนะฮะเกือบจะถึงเกษียณอายุราชการนะครับ ตั้งแต่จบจากโรงเรียนตำรวจนะที่สามพรานชีวิตความเป็นตำรวจก็เริ่มนะฮะมารับผิดชอบในงานที่รับผิดชอบก็คือเป็นพนักงานสอบสวนนะอยู่ในสถานีตำรวจในนครบาลนะครับแล้วก็เติบโตขึ้นเป็นลำดับนะฮะในหลายหน่วยด้วยกันอยู่ทั้งทางนครบาลทั้งสอบสวนกลางนะครับทั้งกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสบริหารในระดับสำนักงานแห่งชาติเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายก็คือรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก่อนที่จะ
ค่ะ ค่ะ
โอนจากข้าราชการตำรวจมาเป็นข้าราชการพลเรือนในตำแหน่งของอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะ
ค่ะทราบว่าได้ดำรงตำแหน่ง อธิบดีของ DSI อยู่
ครับใช่
สักพักหนึ่ง
ครับครับ
นะคะก่อนที่จะมาเป็นในด้านของ ในกระทรวงยุติธรรมนะคะ
ตำแหน่งปัจจุบันนะแต่เป็นปลัดกระทรวงครับ
ค่ะภารกิจแต่ละ ตำแหน่งแต่ละหน้าที่เนี่ย แตกต่างหรือว่าหนักใจในส่วนไหนบ้าง
ครับต้องเรียนนะฮะตอนที่ผมรับราชการตำรวจเนี่ย
ค่ะ
งานที่ผมถนัดแล้วก็ผมจะทำอยู่ตลอดเวลานะครับทั้งปฏิบัติด้วยตัวเองแล้วก็มีโอกาสได้ไปถ่ายทอดนะฮะความรู้ทั้งหลายให้กับรุ่นน้องๆก็คือไปเป็นครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็มีส่วนที่พัฒนางานนะครับทั้งระบบงานแล้วก็บุคลากรนะครับใน งานที่รับผิดชอบก็คืองาน ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการสอบสวนนะครับการสอบสวน ซึ่งเรื่องงานสอบสวนเนี่ยถือว่าเป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรม ที่จะไปสู่กระบวนการยุติธรรมที่ต่อเนื่องก็คือทั้งอัยการนะครับแล้วก็ศาลนะครับต่อไป แต่การทำงานของพนักงานสอบสวนของตำรวจเนี่ยก็จะมีความเชื่อมโยงกับการทำหน้าที่ของตำรวจในการ
ค่ะ
จับกุมปราบปรามนะฮะหรือว่าสืบสวนจับกุมปราบปรามอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ผมเองตั้งแต่จบจากโรงเรียนตำรวจมาก็ทำหน้าที่เป็นพนักงานสอบสวนนะครับก็คือทำหน้าที่รับแจ้งความพูดง่ายๆนะครับจากภาษาชาวบ้านเวลามีเรื่องราวเดือดร้อนมาก็จะมาที่สถานีตำรวจแล้วก็จะมาพบกับคนที่ทำหน้าที่พนักงานสอบสวนก็คือที่เมื่อก่อนเราพูดคำว่าร้อยเวรความสวนที่เวรเข้าเวรเนี่ยเรียกว่าร้อยเวร
ค่ะ
ก็ทำหน้าที่ตรงนี้ครับจนกระทั่ง อยู่ประมาณ4 ปีในสถานีตำรวจนครบาลพญาไทนะครับแล้วก็ได้กลับไปรับใช้โรงเรียนร้อยตำรวจ ไปเป็นผู้หมวดปกครองนักเรียนนะครับอีกสัก3 ปีแล้วก็กลับมาก็ทำหน้าที่พนักงานสอบสวนอีกนะครับ ในงานที่รับผิดชอบเนี่ยถ้าจะมาถามว่าสอดคล้องไหมกับที่มาอยู่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษก็ต้องตอบว่ามันเป็นงานที่สอดคล้องกันเพราะว่างานของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยคืองานด้านการสอบสวนคดีพิเศษก็คือว่าทำเฉพาะคดีที่เป็นคดีพิเศษเช่นคดีที่มีการกระทำที่เป็นองค์กรอาชญากรรมนะครับหรือว่ามีอิทธิพลนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของ ต่าง อาชญากรรมข้ามชาติอะไรทำนองนี้นะครับ อันนี้เป็นงานด้านการสอบสวนซึ่งผมเองมีความถนัดนะครับแล้วก็ทำมาตั้งแต่จบเป็นร้อยตำรวจตรีที่เรียนนะครับ ผมมีโอกาสได้รับราชการอยู่ในตำแหน่งที่เกี่ยวเรื่องสอบสวนเนี่ยทั้งกองบัญชาการตำรวจนครบาลแล้วก็ในสอบสวนกลางสอบสวนกลางนี่คือกองบังคับการ สืบสวนสอบสวนคดีอาชญากรรมทางเศรษฐกิจซึ่งหน่วยงานของอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนี่แหละก็คือเป็นที่มาที่ ถูกนำมาเป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในประสบการณ์การทำงานในส่วนตัวที่รับผิดชอบงานเนี่ยก็จะมีความถนัดและทำงานตรงนี้ ที่มีการอบรมบุคลากรนะครับแล้วก็ วางระบบงานไว้ก็คือเรื่องงานสอบสวนนี่แหละ พยายามที่ทำให้การสอบสวนของสำนักงานแห่งชาติเนี่ยเป็น ผู้ที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับแล้วก็ให้เป็นที่ยอมรับในกระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะให้บุคลากรที่ทำหน้าที่พนักงานสอบสวนเนี่ยไม่ใช่แค่เพียงจบมาจากโรงเรียนตำรวจหรือว่าอบรมมาเป็นนายตำรวจนะฮะสัญญาบัตรในทำหน้าที่พนักงานสอบสวนเท่านั้นแต่เราพยายามที่จะให้มีโอกาสที่ยกระดับเหมือนกับทางอัยการหรือศาล ก็คือมองว่าคนที่มาทำหน้าที่พนักงานสอบสวนเนี่ยแต่เดิมนั้นคือจบปริญญาตรีมาก็มาทำหน้าที่พนักงานสอบสวน แต่ว่าเราเห็นว่าทางอัยการศาลเนี่ยไม่ได้แค่จบปริญญาตรีนิติศาสตร์มาเท่านั้นเขาต้องไปจบเนติบัณฑิตนะครับแล้วถึงจะมา สอบมาเข้าแล้วก็อบรมอีกนะฮะเป็นอัยการศาลแต่ของพนักงานสอบสวนตำรวจเรานั้นไม่เคยมีในอดีตที่ผ่านมาก็มีความพยายามที่เราจะเทียบเคียงก็คือเรามีการสร้างหลักสูตรเป็นหลักสูตรพัฒนาบุคลากรในสายพนักงานสอบสวนขึ้นมาโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นคนที่จบจากโรงเรียนตำรวจก็ดีหรือจบนิติศาสตร์นะที่มาอบรมเป็นในตำรวจก็ดีเนี่ยก่อนจะทำหน้าที่พนักงานสอบสวนเนี่ยต้องมาอบรมตรงนี้ก่อนนะฮะอบรมตรงนี้ก่อนเพื่อจะยกระดับในเรื่องของความรู้ความสามารถเฉพาะทางเสร็จแล้วก็พัฒนาการต่อก็คือว่าคนเหล่านี้นั้นจะได้ค่าตอบแทนที่ เทียบเคียงนะครับกับในกระบวนการยุติธรรมแต่ว่าเรายังไปไม่ถึงนะแต่ว่าเราได้มีความพยายามที่ให้ยกขึ้นมาสูงกว่าผู้ที่ทำหน้าที่ของตำรวจทั่วๆไปตำรวจสายตรวจตำรวจจราจรพวกนี้จะมีเงินค่าตอบแทนเหมือนกันนะครับที่เป็นพิเศษมากกว่าเงินเดือนแต่ยังน้อยกว่าคนที่พนักงานสอบสวนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ได้ทำตอนที่อยู่สำนักงานแห่งชาติได้มีการพัฒนาบุคลากรได้มีการวางระบบงานของการทำงานไว้นะครับก็เป็นงาน ถ้าพูดถึงก็คือเหมือนงานหน้าเดียวคืองานของตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสอบสวนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ก่อนที่จะมาอยู่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ แต่พอมาอยู่กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยก็เป็นการเหมือนยกระดับนะของการทำคดีพิเศษนะที่เราต้องการให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยเป็นกรมที่เกิดขึ้นมาแล้วเป็นความหวังที่เราอยากจะให้บอกว่าเหมือนกันทั้ง FBI ทำนองอย่างนี้นะครับก็คือทำคดีพิเศษ แต่ว่าระบบการสอบสวนระบบการดำเนินคดีที่ประเทศไทยมันอาจจะไม่เหมือนที่ของประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะว่าที่นี่เนี่ยของตำรวจที่เขาทำหน้าที่ในการสืบสวนเนี่ยเป็นหลักนะครับส่วนเรื่องการสอบสวนเนี่ยอาจจะเป็นบทบาทของพนักงานอัยการแต่ของประเทศไทยเนี่ย ทั้งสืบสวนสอบสวนเนี่ยอยู่ในส่วนของตำรวจเป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้ก็ พอมาอยู่ที่ DSI ก็ยังมียึดหลักของแบบสืบสวนสอบสวนอยู่ใน กรมเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ารับผิดชอบทำเฉพาะคดีพิเศษเท่านั้นเองฉะนั้นวันนี้พอได้รับการเลื่อนหรือว่าโปรดเกล้านะครับ ให้ดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็เลยมีความต่อเนื่องในการที่จะทำงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมซึ่งจะกว้างมากกว่าในงาน
ค่ะ
สอบสวนที่ทำที่ตำรวจแห่งชาติครับ
ค่ะในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนนะคะ ได้มีการประสานงานของหน่วยรัฐของอเมริกาอย่างไรบ้างแล้วก็ได้มีการนำเอามาใช้หรือว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมคะ
ครับผมเองก็อาจจะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะโชคดีนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ หลายเรื่องนักนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่เกี่ยวกับสอบสวนเนี่ยผมเองได้มีโอกาสได้รับเชิญจากทาง FBI นะฮะมาอบรม คอร์สจะ สัก 2-3 อาทิตย์เนี่ยนะครับ Major Case Management เป็นเรื่องการบริหารจัดการคดีนะครับอันนี้ได้มา อบรมอยู่แล้วก็ได้มีโอกาสได้ดูงานการทำงานนะครับของตำรวจนะครับที่ FBI นะครับ FBI นอกจากนั้นก็มีโอกาสได้มาดูงานของตำรวจที่อเมริกาอีกหลายๆครั้งนะครับครั้งแรกที่ผมมีโอกาสมาตอนนั้นผมยังเป็นตำรวจแล้วก็เรียนอยู่หลักสูตรที่เรียกหลักสูตรการบริหารงานตำรวจชั้นสูงนะครับ หลักสูตรของ ผู้บริหารที่ก่อนที่จะมาเป็นระดับของผู้บังคับการคือพลตำรวจตรีเนี่ยนะครับ <coughs> ผมมาดูงานที่ LA เนี่ยนะครับมาดูงานของตำรวจที่
ค่ะ
LAPD นะครับก็ได้เห็นระบบการทำงานในทั้งหลายตั้งแต่ปี 2537 นะฮะต้องหลายปีมาแล้ว ก็เห็นเขามีการพัฒนาการก้าวหน้านอกจากนั้นหลังจากนั้นมาพอรับราชการก็มีโอกาสได้รับเชิญนะครับมาดูงานของตำรวจที่ทำงานร่วมกัน ของ FBI แล้วก็ตำรวจท้องที่แล้วก็ตำรวจหน่วย ICE นะครับที่ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์ได้มีโอกาสไปดูงาน ที่ซานฟรานแล้วก็ที่ซีแอตเทิลนะครับ
ค่ะ
ในการทำปฏิบัติการที่ว่า Operation ของตำรวจที่มีการรวมกันหลายๆหน่วยงานนะครับเข้ามาช่วยกันในการที่จะเข้าไปสู่การ จับกลุ่มนะฮะหรือว่าปราบปรามผู้ที่กระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องการค้ามนุษย์จากการสาประโยชน์ทางเพศจากการค้าประเวณี ได้มีโอกาสไปดูงานที่ดัลลัสนะครับที่
ค่ะ
เท็กซัสนะครับก็ได้เห็นการทำงานจากภาพรวมทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่การพยายามที่จะมองถึงการพัฒนาการของตำรวจไทยว่าเราจะมีการดำเนินการอย่างไรหรือพัฒนาการอย่างไรนะครับในช่วงที่อยู่ที่สำนักงานแห่งชาติ ในคราวนี้ที่มานี้ก็ในฐานะของกระทรวงยุติธรรมก็
ทราบว่าก็ได้มีโอกาสที่ไปค่ะ
เห็นภาพของกระบวนการยุติธรรม เห็นภาพของกระบวนการยุติธรรม ว่ามีทั้งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบังคับใช้กฎหมายซึ่งก็จะมีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยที่เข้ามารับผิดชอบซึ่งคล้ายๆกับตำรวจนะครับตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็มาวันนี้ก็ทางAPD ได้เชิญให้มา ดู การทำการอบรมเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์นะครับแล้วก็ได้มีการดูงาน อีกหลายๆเรื่องของทาง LAPD ครับ
ค่ะท่านคะขอเรียนถามท่านในเรื่องของความเป็นไปได้นะคะในเรื่องของการปฏิรูปตำรวจมีความเป็นไปได้อย่างไรบ้างคะ
คืออย่างนี้ครับผมเรียนนี้ว่าในการปฏิรูปตำรวจเนี่ยจากการที่ติดตามศึกษาจากของสำนักงาน ของสภาปฏิรูปนะที่เรียกว่าสปช.เนี่ย
ค่ะ
เขาก็พยายามที่จะปฏิรูปตำรวจเนี่ยไปสู่คำว่าท้องถิ่นนะครับท้องถิ่น ในรูปแบบเนี่ยถ้าเราคุยกันหรือว่าเราพูดกันเนี่ย ถ้ารูปแบบเราก็ถือว่าดีเหมือนกันเพราะว่าการทำงานของตำรวจเนี่ยมันใกล้ชิดกับประชาชน ต้องทำเพื่อสนองตอบความต้องการของประชาชน ประชาชนต้องการอะไรนะครับคนที่เป็นตำรวจก็ต้องเข้าใจนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหานะครับแต่ละชุมชนแต่ละ ท้องถิ่นเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันในปัญหาของแต่ละปัญหา ก็ถ้าเกิดตำรวจนั้นมาจากท้องถิ่นก็จะเข้าใจปัญหาแล้วก็จะได้ร่วมมือกับทางท้องถิ่นในการแก้ไขปัญหาก็หลักการดีครับแต่ผมต้องเรียนนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยท้องถิ่นนะครับหรือว่าทางการเมืองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเมืองระดับชาตินะครับหรือท้องถิ่นก็ตามเนี่ย ยังไม่เข้มแข็งพอผมต้องใช้คำนี้เพราะว่าที่มาของคนที่จะมาบริหารนะครับทั้งการเมืองระดับชาติและท้องถิ่นเนี่ยก็ยังมีข้อที่เราเป็นข้อสังเกตนะฮะของ
ค่ะ
คนไทยนะในที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยว่า บางครั้งเรามองว่าเราได้คนที่มาทำหน้าที่ตรงนี้อาจจะยังไม่ไว้วางใจได้ดีพอนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนที่เลือกมาเนี่ยบางครั้งก็อาจจะเลือกมาด้วยของความที่อาจจะ ถูก ให้เลือกนะฮะผมใช้คำนี้ก็แล้วกันนะครับหรืออาจจะมีการตอบแทนนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขาตัดสินใจในการเลือกซึ่งไม่ใช่เลือกด้วยความรับผิดชอบของความเป็นประชาชนหรือเป็นพลเมืองที่ต้องการเห็นคนที่จะเป็นตัวแทนเนี่ยเข้าไปอยู่ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นระดับชาติเนี่ยเพื่อไปช่วยกันในการพัฒนาท้องถิ่นหรือชาติหรือว่าช่วยแก้ไขปัญหาบ้านเมือง
ค่ะ
นะก็นำมาซึ่งเรื่องที่เราคุ้นๆกันอยู่ก็คือเข้าไปแล้วบางครั้งก็ไปเรื่องคอร์รัปชันบ้างเข้าไปใช้อำนาจกับข้าราชการประจำบ้างอะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเมื่อการเมืองยังไม่เข้มแข็งเนี่ยโอกาสที่จะเกิดตำรวจที่เรียกว่าตำรวจท้องถิ่น
ค่ะ
หรือท้องถิ่นเข้ามาดูแลตำรวจอย่างที่ เห็นอย่างเช่นของอเมริกาเนี่ย จะเห็นว่าตำรวจท้องถิ่นอย่างเช่น LAPD เนี่ยนะครับ ข้าราชการเนี่ยก็รับราชการไปนะครับก็สูงขึ้นระดับหนึ่งระดับที่เป็น เรียกว่าสูงสุดในวันนี้เรียกว่าอาจจะเป็นกัปตันเนี่ยนะกัปตันแต่เทียบของบ้านเราอาจจะเป็นระดับของผู้กำกับนะทำนองอย่างนี้นะครับในตำแหน่งที่รับราชการก็จะโตขึ้นมาเป็นลำดับนะจากชั้นประทวนอาจจะไปเป็นในร้อยในพันอะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าผู้ที่เป็น Chief of Police ก็คือคนเป็นหัวหน้าสถานีตำรวจเนี่ยมาจากการจ้างของท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ถูกจ้างมาจากท้องถิ่นเนี่ยก็ต้องทำงานเพื่อจะตอบสนองประชาชน แต่การที่มีอย่างนี้ได้เนี่ยก็เพราะว่า ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ จะเป็นนายกเทศมนตรีนะครับถ้าเทียบกับบ้านเราหรืออาจจะเป็นนายก เทศบาลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
ที่จะ จ้างคนเข้ามาเนี่ยถ้าคนคนนี้ยังเป็นคนที่เรายังมีความรู้สึกนะครับว่าเอ๊ะเขาจะเป็นตัวแทนของเราที่ดีหรือเปล่าที่ดีในความหมายก็คือว่ามาเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนเพื่อจะมาแก้ไขปัญหาบ้านเมืองจริงหรือเปล่าเนี่ย ก็ถ้าเกิดเราได้คนดีๆที่พร้อมอย่างนั้นเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องจ้างคนที่เป็นตำรวจที่มีคุณภาพ มาเป็นหัวหน้าที่ว่าหัวหน้าสถานีเพื่อที่จะบริหารสถานีตำรวจแล้วก็ดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่
ค่ะ ในช่วงนี้ค่ะท่านผู้ชมคะเราไปพักกันสักครู่หนึ่งนะคะในช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะในเรื่องของขบวนการค้ามนุษย์ค่ะสักครู่ค่ะ
Just breathe.
ค่ะท่านผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเรากลับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของรายการ Focus ในวันนี้ค่ะท่านคือพลตำรวจเอกชัชวาล สุขสมจิตนะคะในปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นปลัดกระทรวง ยุติธรรมค่ะในช่วงนี้เราก็จะมาพูดคุยนะคะในเรื่องของขบวนการค้ามนุษย์ค่ะ
ครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะในเรื่องของการ ปฏิรูปตำรวจ
ครับ
ซึ่งท่านก็ให้ ความคิดเห็นมาในเรื่องของ
ครับ
ควรหรือว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จในเรื่องนี้นะคะในช่วงนี้ภารกิจหนักของท่านนะคะก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์นะคะก่อนอื่นอยากเรียนถามท่านในเรื่องของการค้ามนุษย์นี่คืออะไรมีรูปแบบยังไงคะ
ครับ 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 ครับครับผมเรียนอย่างนี้ครับว่าบังเอิญผมเองตอนที่อยู่สำนักงานแห่งชาติเนี่ย
ค่ะ
ผมตอนที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าการกองคดีก็เหมือนกับเป็นฝ่ายกฎหมายนะครับของสำนักงานแห่งชาติได้มีโอกาสไปประชุม กับหลายๆหน่วยงานนะครับที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์เนี่ยตั้งแต่ปี 2541 เนี่ยต้องเรียนก่อนที่จะมีการประกาศของ UN นะครับคศ 2000 คือ 2543 ให้เรื่องการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์เนี่ยเป็นปัญหาระดับโลกนะครับ ในวันนี้ถ้าเราพูดถึงการ ที่เกิดปัญหาขึ้นในโลกใบนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องการค้าอยู่3เรื่องมี1เรื่องการค้ายาเสพติดนะครับอันที่2ก็คือการค้ามนุษย์อันที่3ก็คือการค้าอาวุธนะครับ ในประเด็นเรื่องการค้ามนุษย์เนี่ยในเวลานั้นเนี่ยตั้งแต่ปี 2541 ที่ผมมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องก่อนที่ UN จะประกาศนะมีอนุสัญญาแล้วก็มีพิธีสารต่อต้านการค้ามนุษย์ในปี 2543 ที่ว่าคศ 2000 เนี่ย ผมเองได้เข้าไปก็เลยรับรู้รับทราบว่าเอ๊ะทำไมก็ถึงมาพูดกันเรื่องการค้ามนุษย์การค้ามนุษย์เป็นอย่างไรนะครับ ในวันนั้นเนี่ยก็อาจจะถามความเห็นผมเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมายว่ากฎหมายประเทศไทยวันนี้เนี่ยเรามีกฎหมายที่จะมาบังคับใช้เพื่อจะไปปราบปรามนะครับผู้ค้ามนุษย์เนี่ยแค่ไหนอย่างไรพอไปทบทวนก็ปรากฏว่าในกฎหมายของประเทศไทยในเวลานั้นเนี่ยยังไม่มีกฎหมายที่ พูดถึงการปราบปรามหรือว่าเป็นความผิดเอาผิดกับคนที่ทำความผิดฐานค้ามนุษย์ตรงๆยังไม่มีแต่เรามีกฎหมายที่อาจจะมาพอเทียบเคียงได้จากการที่พูดถึงเรื่องการค้ามนุษย์ในเวลานั้นก็คือบอกว่ามีการหาประโยชน์จากเรื่องทางเพศนะครับเรื่องการค้าประเวณีนะครับหรือหาประโยชน์จากการใช้แรงงานนะครับมีการบังคับใช้แรงงานนะครับซึ่งใน2ประเด็นนี้เนี่ยพอไปดูในกฎหมายของประเทศไทยเนี่ยเรามีกฎหมาย
ค่ะ
ที่บัญญัติเอาผิดกับเรื่องการกระทำที่เข้าข่ายอาจจะเป็นการค้ามนุษย์ได้ก็คือกรณีที่มีการจัดหานะครับบังคับขู่เข็นให้คนมาค้าประเวณี แต่ว่ามาอยู่ในกฎหมายเรียกว่าพรบ ปรามการค้าประเวณีนะครับต่อมาก็แก้ไขเป็นพรบป้องกันปราบปรามการค้าประเวณีนะครับกฎหมายอีกอันนึงก็คือกฎหมายอาญาซึ่งจะมีการบัญญัติเอาผิดเกี่ยวกับการเอาคนลงเป็นทาสหรือให้มีฐานะคล้ายทาสหรือการหาประโยชน์จากเด็กจากการใช้แรงงานของเด็กอะไรทำนองนี้อันนี้อยู่ในกฎหมายอาญานะครับซึ่ง
ค่ะ
สิ่งที่ผมพูดมาสักครู่นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้อุบายหลอกลวงหรือบังคับเรื่องค้าประเวณีก็ดีบังคับ คนให้ทำงานที่ว่าเอาคนลงเป็นทาสก็ดีเนี่ยพวกนี้มันคืออยู่ในกฎหมายของค้ามนุษย์ทั้งสิ้นเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวกฎหมายตรงๆเนี่ยก็จะมีพระราชบัญญัตินะ ปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับเรื่องการค้าหญิงและเด็กนะครับ เด็กหญิงนะครับตอนก่อนใช้คำว่าเด็กหญิงก็อันนี้ก็จะเป็นกฎหมายฉบับหนึ่งที่ดูแล้วก็จะ ตรงๆกับเรื่องของการค้ามนุษย์ต่อมาก็มองว่าไม่ใช่มีเฉพาะเด็กผู้หญิงเท่านั้นเด็กผู้ชายก็โดนกระทำด้วยก็ได้เป็นพระราชบัญญัติมาตรการในการป้องกันปราบปรามการค้าหญิงและเด็ก ซึ่งไปอ่านในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็อาจจะส่ง
ค่ะ
สัญญาณหรือว่าอาจจะพอมองได้ว่าเนี่ยเป็นการค้ามนุษย์นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเนี่ยพอ UN ได้ มีอนุสัญญานะครับ เกี่ยวเรื่องอาชญากรรมเกี่ยวเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติอาชญากรรมองค์กรแล้วก็มีพิธีสารเรื่องต่อต้านการค้ามนุษย์พอไปดูในพิธีสารต่อต้านการค้ามนุษย์เนี่ยจะมีนิยาม เกี่ยวเรื่องการค้ามนุษย์เนี่ยก็คือการที่เราพูดถึงเรื่องการ กระทำกับมนุษย์นะครับคือมนุษย์ทุกคน นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงนะครับทั้งหมดโดยการแสวงหาประโยชน์นะครับโดยมิชอบ
ค่ะ
คำว่าแสวงหาโดยมิชอบเนี่ยตรงนี้นะครับพอมา ดูในภาพรวมๆแล้วเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งเรียกว่าสาธารณประโยชน์ในทางเพศก็คือเรื่องการค้าประเวณี จากการเผยแพร่ผลิตวัตถุสื่อลามกนะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องเพศหรือว่ากรณีทางเพศในรูปแบบอื่นๆนะอาจจะมีรูปแบบเช่นมีกรณีที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่ว่าอุ้มบุญมีการไปนำผู้หญิงมาแล้วก็มีการให้ตั้งครรภ์นะครับแล้วก็
ค่ะ
มีการให้ คลอดเด็กออกมาแล้วก็มีการเอาไป ดูแลเด็กนะครับตรงนี้หรือว่าบางทีบางคนก็มองว่าเอาเด็กไปทำอะไรเพราะบางคนเนี่ยพ่อคนเดียวแต่ว่าปรากฏว่ามีการอุ้มบุญกับหลายๆคนในมองนี้นะครับ อีกอันนี้ก็คือเรื่องเพศนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องแรงงานแรงงานก็คือที่จะใช้คำว่าการบังคับใช้แรงงานหรือว่าบริการหรือว่าการเอาคนลงเป็นทาสที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้หรือการนำคนมาขอทานนะครับอันนี้นะหรือว่ามีการบังคับตัดอวัยวะนะครับ
ค่ะ อืม
หรือว่ามีการกระทำที่เป็นการขูดรีดบุคคลเนี่ย ลักษณะแบบอย่างนี้ครับที่เราเรียกว่าเป็นการค้ามนุษย์ก็คือเป็นการแสวงหาประโยชน์จากมนุษย์นะครับแต่ว่าการหาประโยชน์จากมนุษย์แบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องเขาเรียกว่ามีวิธีการมีการ เป็นธุระจัดหาล่อมาพามานะครับหรือเอาไปส่งยังที่หนึ่งที่ใดแล้วมีการรับไว้นะครับ ซึ่งมนุษย์ ในทุกเพศในที่กล่าวมาสักครู่นี้เพื่อหาประโยชน์จากเมื่อกี้นี้สรุปก็คือการค้ามนุษย์ก็คือเป็นการนำมนุษย์มาแสวงหาประโยชน์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมาโดยหลากหลายมาด้วยความสมัครใจไม่สมัครใจเช่นกรณีของเด็กอาจจะมาด้วยความสมัครใจก็ได้กรณีผู้ใหญ่ต้นๆก็อาจจะดูบางรายเหมือนเป็นการสมัครใจแต่สุดท้ายก็มาถูกบังคับนะครับเพราะฉะนั้นกรณีของการค้ามนุษย์เนี่ยมีจากการที่ถูกหลอกถูกบังคับถูกหลอกมาหรือว่าสมัครใจมาแล้วก็สุดท้ายก็คือมาถูกแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากการ ทางเพศหรือว่าจากเรื่องแรงงานอันนี้นี่คือ นิยามความหมายคำว่าค้ามนุษย์ซึ่งอยู่ในพิธีสารต่อต้านการค้ามนุษย์ทั่วโลกก็จะใช้นิยามความหมายลักษณะแบบอย่างนี้นะครับ
ค่ะ แล้วโครงสร้างและระบบที่ซับซ้อนของในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน
ครับ เรื่องการค้ามนุษย์เนี่ยครับรูปแบบที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นรูปแบบที่มีอยู่ในตัว
ค่ะ
พิธีสารนะครับแล้วก็วันนี้เรามาบัญญัติไว้ในกฎหมายของเรานะครับคือพระราชบัญญัติป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ปี 2551 เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นกฎหมายเรื่องค้ามนุษย์เนี่ยก็มีกฎหมายอื่นๆอย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้ในตอนแรกเพราะฉะนั้นการทำงานของเจ้าที่รัฐเมื่อก่อนนี้เนี่ยนะครับเวลาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เนี่ยเมื่อมีกฎหมายหลายฉบับก็จะ
ค่ะ ค่ะ
มีความเข้าใจตรงกันไม่ตรงกันบ้างแต่หลังจากปี 2551 แล้วเนี่ยเรามีกฎหมายที่ว่าพระราชบัญญัติป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยอันนี้จะมีนิยามความหมายอาจจะไม่ใช่นิยามที่เป็นความหมายคำว่าค้ามนุษย์หมายความว่าแต่ว่าเรามีบทบัญญัติความผิดการกระทำด้วยความผิดฐานค้ามนุษย์ซึ่งพอจะแบ่งองค์ประกอบได้อย่างเป็นอย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ทำเพื่อแสวงหาประโยชน์อย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีความชัดเจนแล้วว่าอะไรที่เรียกว่าเป็นการค้ามนุษย์แล้วก็
ค่ะ
เจ้าที่ของรัฐนะจากหลายๆหน่วยงานที่ทำงานเรื่องพวกนี้ก็จะมีความเข้าใจในการใช้กฎหมายนะครับเรื่องการค้ามนุษย์เนี่ยสำหรับรูปแบบที่พบในประเทศไทยเนี่ยจะมีอยู่3รูปแบบนะครับที่พบอยู่บ่อยๆหนึ่งก็คือการหาประโยชน์จากการ ค้าประเวณี การค้าประเวณีนี้ก็มีทั้งกรณีที่เป็นเด็กแล้วก็เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีทั้งผู้ชายเป็นทั้งผู้หญิงนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของผู้หญิงซะมากกว่าแล้วก็ของเด็กซะมากกว่าแล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือคนไทยเองนะครับ กับคนที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับพม่าลาวกัมพูชาก็จะเข้ามาแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งจากพม่าแล้วก็จากทางลาวที่เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องทางเพศขณะเดียวกันก็มีคนไทยเหมือนกันนะครับที่ไปถูกกระทำในต่างประเทศก็คือไปด้วยความสมัครใจที่ต้องการจะไปค้าประเวณีหรืออาจจะถูกหลอกไปทำงานร้านอาหารหรือก็ไปเป็นพนักงานนวดแผนโบราณแล้วสุดท้ายก็ถูกบังคับให้มีการค้าประเวณีอย่างเงี้ยเป็นลักษณะหนึ่งคือรูปแบบหนึ่งก็คือการหาประโยชน์ครับจากทางเพศนะครับ
ค่ะ เป็นหนึ่งในรูปแบบค่ะ ท่านคะอยากเรียนถามท่านปลัดนะคะว่าอย่างในประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ย เรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยอยู่ในระดับไหนถ้าเราเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าทั่วโลกเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อครับ ครับครับคืออย่างนี้ครับจากรูปแบบเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าเป็นเรื่องเพศอีกอันหนึ่งคือเรื่องบังคับใช้แรงงาน
ค่ะ
บังคับใช้แรงงานที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยวันนี้ที่ดูแล้วจะหนักหนาหน่อยก็คือการบังคับใช้แรงงานในเรือประมง นะครับในภาคประมงเพราะว่าคนไทยไม่ค่อยทำนะครับแล้วก็มีคนต่างด้าวมาทำคนต่างด้าวก็มีส่วนหนึ่งเข้ามาด้วยผิดกฎหมายก็เลยมาถูกเอาเปรียบนะฮะจากการถูกบังคับใช้แรงงานคนไทยก็บางทีอาจจะถูกหลอกบ้างไปอยู่ในระบบตรงนั้นไปถูกบังคับใช้แรงงานในเรือประมงนะครับอันนี้ประเทศไทยกำลังแก้ไขปัญหาทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นรูปแบบอันที่2ที่เกิดขึ้นอันที่3ก็คือเรื่องขอทานก็คือมีการนำเด็กจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาแล้วก็มาให้ทำการขอทานนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นกระบวนการนะครับแล้วถ้าเผื่อไม่ทำก็อาจจะถูกทำร้ายหรือถูกเอาไปให้กินอย่างไม่ใช่มนุษย์นะครับทำนองอย่างนี้อันนี้ก็จะเกิดขึ้นอยู่ในประเทศไทย
บางทีจะเห็นภาพของเด็กไม่พิการแต่ทำให้พิการ
ใช่ใช่อันนั้นก็เป็นข่าวเป็นคราวอยู่ในอดีตที่ผ่านมาคือมีการไปนำเด็กมาแล้วก็พยายามให้เกิดน่าสงสารนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นรูปแบบของกระบวนการการค้ามนุษย์ที่เกิดขึ้นประเทศไทยความซับซ้อนอะไรต่างๆก็มีมากขึ้นเมื่อมีการบังคับใช้กฎหมายมากขึ้น กรณีของเด็กนะครับก็อาจจะมีมาจากประเทศเพื่อนบ้านก็พยายามจะทำหลักฐานทางอายุเนี่ยให้เกินกว่าเด็กเพราะเด็กอายุคือต่ำกว่า18ทำให้เกินกว่าอันนี้ก็แล้วก็
ค่ะ
มาแอบแฝงอยู่ในสถานที่ที่อาจจะดูแล้วไม่ใช่เป็นเช่นค้าประเวณีอย่างเงี้ยก็ไปอยู่ในคาราโอเกะในร้านอาหารในอาบอบนวดนะครับหรือในนวดแผนโบราณอันนี้ก็จะเกิดขึ้นอยู่ในแรงงานก็จะไปอยู่ในระบบนะครับ จากทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยพอมาถึงสถานการณ์ วันนี้เนี่ยเราถูกนะครับเราถูกประเมินจากประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้านขอโทษจากประเทศสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยนะครับซึ่งเขามีกฎหมายที่เรียกว่าคุ้มครองผู้ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์เขาจะจัดระดับประเทศของในโลกนี้ออกเป็น3กลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งก็คือมีปัญหาแก้ไขเต็มที่กลุ่มที่2มีปัญหาพยายามแก้ไข
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่3มีปัญหาไม่สนใจแก้ไข
อืม
ประเทศไทยเองเนี่ยนะครับก็อยู่ในกลุ่มที่2มาอย่างยาวนานเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าประเทศเรามีปัญหาอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้
กลุ่มที่สองคือ
มีปัญหาพยายามแก้ไขนะครับประเทศเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีสถานการณ์ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็หนักหนานิดนึงก็ตรงที่ว่าประเทศเรานั้นเป็นจุดที่เป็นศูนย์กลาง
ปัญหา ค่ะ
ที่จะมีคนที่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน จากประเทศพม่าประเทศลาวกัมพูชาก็เข้ามาหลั่งไหลเข้ามาอยู่ในประเทศไทย แล้วก็มีคนไปหาประโยชน์จากเรื่องเพศบ้าง จากเรื่องแรงงานบ้างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เราก็ถูกประเมิน ด้วยลักษณะที่เป็นความพยายามอยู่หลายปี แต่มาตอนหลังๆเนี่ยก็ไปพบลักษณะที่ค่อนข้างจะรุนแรงก็คือเรื่องการบังคับใช้แรงงานในเรือประมง วันนี้มีข่าวอยู่มากว่าเรานั้นค่อนข้างจะปล่อยปละละเลย ไม่ได้ดูแลกันอย่างเต็มที่ มีการจับกุมปราบปรามดำเนินคดีกันอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นจากรายงานของ ประเทศสหรัฐอเมริกาที่เราเรียกว่า TIP Report คือ Trafficking in Person Report เนี่ยปรากฏว่าเราไปตกอยู่ในระดับ 3 ระดับ 3 คือมองว่าเหมือนเรานั้นยังไม่พยายามอย่างเต็มที่ ก่อนหน้านี้ก็ถูกขึ้นบัญชีที่เป็น Watch List อยู่ 5 ปี ก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขได้อย่างเต็มที่เขาก็เลยจัดลำดับเรามาวันนี้อยู่ในระดับที่ 3 ฉะนั้นในปีนี้เนี่ยก็ยังไม่ทราบว่าจะเป็นไง
ค่ะ ลำดับที่ 3 ของท่านหมายถึงว่ารุนแรง
รุนแรงก็คือว่าเขามองว่าเรานั้นมีปัญหาอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เกิดขึ้นในบ้านเรา เรายังไม่มีความพยายามอย่างเต็มที่ครับ
ก็น่าเสียดายนะคะที่วันนี้เรามีเวลาไม่มากนะคะจริงๆแล้วยังมีข้อมูลอีกมากมายที่น่าจะได้รับคนในต่างประเทศนี้น่าจะได้รับจากท่านที่ในโอกาสที่มาเยี่ยมเยียนในวันนี้นะคะ
ครับครับ ครับ ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านสำหรับที่มาร่วมในรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้รายการก็ เข้มข้นนะคะแล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านพลตำรวจเอกชัชวาล สุขสมจิตนะคะที่มาร่วมพูดคุยนะคะสำหรับรายการวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
Breathe. Another day. Just believe. Another day. Just breathe.
ไม่ว่าคุณจะมีธุรกิจประเภทไหน เราสามารถปล่อยเงินกู้ให้คุณได้ในเวลาที่รวดเร็ว ในวงเงินมากถึง 150,000 ดอลลาร์ เครดิตพรูฟได้ง่าย มั่นคง และมั่นใจ เรามีคนไทยไว้บริการ